ภูมิใจนำเสนอ รายวิชา เทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี บทที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4
จุดประสงค์การเรียนรู้ คือ วิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
ละครกันเถอะ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูตะวันครับ เป็นครูที่อารมณ์ดี และมีหน้าตาดีที่สุดในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูต้นหอมค่ะ เป็นครูที่สวย ใจดี น่ารักที่สุดในโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูผาครับ เป็นนักเรียนที่นิสัยดีและหล่อที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำเพชรค่ะ เป็นนักเรียนที่น่ารัก นิสัยดี ชอบช่วยเหลือเพื่อน และสวยที่สุดค่ะ
ณ โรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์
สวัสดีครับน้ำเพชร
สวัสดีค่ะภูผา
วันนี้เราอยากเข้าไปเล่นในห้องครูต้นหอมจัง
วันนี้เราก็เรียนกับครูต้นหอมอยู่แล้ววิชาเทคโนโลยี
นั่นแหละดีเลย เราเห็นลูกโลกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ มันดูแบบมีอะไรมากๆเลย เหมือนมันสามารถพาเราไปทุกที่ได้เลย
ภูผาดูโดเรมอนมากเกินไปหรือเปล่า มันไม่ใช่ประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนนะ
เราเคยได้ยินมาจากรุ่นพี่นะ เราอยากพิสูจน์เหมือนกัน
ภูผาพูดมาขนาดนี้เราก็อยากรู้แล้วเหมือนกันนะว่ามันมีอะไรในนั้น ใกล้จะถึงเวลาแล้ว งั้นเราไปห้องเรียนกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้จะมีครูตะวันมาสอนด้วยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียน ครูตะวันนะครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกันนะคะ
ครูครับผมมีคำถามครับ
ว่ามาเลยจ้ะภูผา
ลูกโลกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนั้นสวยจัง ผมขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้นะคะภูผา เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาจะลำบากพวกเรานะ
โอเคครับครู แต่น้ำเพชรกำลังจะ ไม่นะน้ำเพชรทำอะไรลงไปเนี่ย
Time Machine จะย้อนเว
สวัสดีครับเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้น้ำเพชรไปจับลูกโลก เราเลยมาอยู่ที่นี่กัน ลูกโลกนี้เป็นลูกโลกกาลเวลา หากมีใครแต่จะเป็นแบบนี้ไงล่ะครับ งั้นเดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปท่องโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันนะครับ
ที่นี่ที่ไหนคะครู
ที่นี่ที่ไหนครับครู
ที่นี่ก็คือสมัยโบราณ สมัยที่ยังไม่มีแม้แต่เครื่องยนต์ เป็นสมัยที่ใช้นกพิราบในการสื่อสารครับ เพราะว่าถ้าระยะทางใกล้เขาจะใช้วิธีการเดินเป็นหลัก ถ้าหากมีเมืองที่อยู่ไกล หรือเกิดน้ำท่วม จะมีการส่งจดหมายผ่านนกพิราบครับ
มันดูน่าสนใจมากเลยครับ ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
งั้นเราไปดูยุคต่อไปกันดีกว่า
สวัสดีจ้า จดหมายมาส่งแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเหรอคะครู ทำไมมีลุงไปรษณีย์เหมือนแถวบ้านเราเลย หรือว่าจะเป็นยุคปัจจุบันแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ในยุคแรกเริ่มของไปรษณีย์ที่พัฒนามาเป็นการส่งจดหมายไปรษณียบัตรที่ไม่ใช่การส่งผ่านนกพิราบไงล่ะครับน้ำเพชร
แล้วกิจการไปรษณีย์ในสมัยนี้มีการเปิดบริการครั้งแรกตอนไหนเหรอคะครู
กิจการไปรษณีย์ในสมัยแรกคือกรมไปรษณีย์เปิดให้บริการเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426
นานมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ภูผาไปไหนล่ะคะครู ครูเห็นภูผาไหมคะ
ครูก็ไม่เห็นภูผาเลยนะครับ หรือว่าภูผาจะไปอยู่ในยุคต่อไปแล้ว เราไปกันดีกว่า
ที่นี้มันที่ไหนกันเนี่ย ทำไมเหมือนอยู่ในวังเลยล่ะครับ แล้วน้ำเพชรกับครูตะวันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย ครูตะวัน น้ำเพชรอยู่ไหมครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
น้ำเพชรอยู่นี่ค่ะ
น้ำเพชรไปไหนมาหาอยู่ตั้งนาน
ภูผามาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันน้ำเพชร ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน ไม่คุ้นเลย นั่นมันคืออะไร ทำไมมีเสียงกดด้วย
เด็กๆอยู่ตรงนี้เอง ครูหาอยู่ตั้งนาน เห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เห็นค่ะครูมันคืออะไรเหรอคะ
โทรเลข อดีตเรียกตะแลบแก๊บ
มันคืออะไรหรอครับครู
คือระบบโทรคมนาคม ซึ่งใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้าส่งข้อความจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เดิมส่งโดยอาศัยสายตัวนำที่โยงติดต่อถึงกัน และอาศัยอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นหลักสำคัญ แต่ระยะหลังมีการใช้วิธีการส่งไร้สาย ที่เรียกว่าวิทยุโทรเลขครับ
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นประเทศไทยเรายังมีการสร้างรหัสมอร์สฉบับภาษาไทยขึ้นมาด้วยค่ะ มันดีมากๆเลยค่ะ
เก่งมากครับน้ำเพชร ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปในยุคของโทรสารกันดีกว่าครับ ตอนนี้ลูกโลกใกล้หมดเวลาแล้ว
2,000 years later.
ตอนนี้เรามาอยู่กันในวันที่ 15 ธันวาคม 2522 เป็นวันที่เปิดบริการโทรสารระหว่างไทย อเมริกาก่อนเป็นสายแรก แต่ต่อมาก็ได้เปิดบริการกับประเทศต่างๆ เกือบทั่วโลก
โทรสารรู้จักครับครู
ไหนลองว่ามาดูสิ
โทรสารหรือแฟกซ์คือเทคโนโลยีโทรคมนาคมอย่างหนึ่งใช้สำหรับโอนถ่ายข้อมูลสำเนาของเอกสารผ่านทางอุปกรณ์บนเครือข่ายโทรศัพท์ที่เรียกว่าเครื่องโทรสาร ข้อดีคือรวดเร็วกว่าการส่งทางไปรษณีย์แต่ข้อเสียคือเอกสารที่ได้รับอาจมีคุณภาพต่ำ และรูปแบบที่จัดวางไว้อาจไม่ตรงตำแหน่งหรือผิดเพี้ยนไป
แต่ในปัจจุบันโทรสารได้ลดความนิยมลงไป เนื่องจากนิยมส่งเอกสารทางอีเมลแทน
เก่งมากเลยครับทั้งสองคน แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องกลับไปสู่โลกปัจจุบันแล้วนะครับ
ผมยังอยากท่องในแต่ละยุคต่อครับครู
ได้เวลากลับสู่โลกปัจจุบันแล้ว ไปกันเลย
เย้ในที่สุดก็ออกมาจากลูกโลกนั่นสักที
เป็นไงบ้างล่ะคะ ไปท่องโลกกันมาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกครับ
ทีหลังก็อย่าไปเผลอไปจับอะไรอีกระน้ำเพชร
ค่ะครูต้นหอม แต่ครูคะหนูสงสัยว่าสาเหตุของการเปลี่ยนเกิดอะไรหรอคะ หนูเห็นว่าในแต่ละยุคมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของการสื่อสารมาเรื่อยๆ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคืออะไรหรอคะครู
เราไปดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีกันเถอะ เรามาดูสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มีหลายด้านมาก ประกอบด้วยอะไรบ้าง ได้แก่ ความต้องการของมนุษย์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา องค์ความรู้และความก้าวหน้าของสัตว์ต่างๆ เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นสาเหตุในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
มันเป็นอย่างนี้นี่เองหนูเข้าใจแล้วค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเกิดได้จากหลายปัจจัยต่างๆ มนุษย์มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากหากเทคโนโลยีชนิดใดยังไม่สามารถแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการให้มนุษย์ได้ จะมีการปรับปรุงและพัฒนาเทคโนโลยีต่อไป
อ้าวทำไมเรากลับมาอยู่ที่นี่อีกละ เราชักจะเริ่มกลัวแล้วนะ
ก็เรายังไม่ได้ไปดูสิ่งสำคัญอีกอย่างในยุคนี้อีกอย่างไงล่ะครับ
มันคืออะไรหรอครับครูตะวัน
มันคือหูฟังทางการแพทย์ครับ แต่อันนี้เป็นหูฟังทางการแพทย์ไม้ในสมัยโบราณ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มาก น้ำหนักมากพกพาไม่สะดวก ก็เลยส่งผลทำให้เกิดการแก้ปัญหารวมถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านวัสดุ และองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเสียง เลยทำให้เกิดมาเป็นหูฟังแพทย์แบบในปัจจุบันที่เราเคยเห็นกัน
ผมเคยได้ยินมาว่าหูฟังแพทย์ ยังมีข้อจำกัดอีกเช่นไม่สามารถขจัดเสียงรบกวนได้ แพทย์ต้องใช้ความชำนาญในการฟังเสียงหัวใจ และยังไม่สามารถบันทึกข้อมูลเสียงที่ได้ยินหรือแสดงสัญญาณภาพของเสียงได้
ใช่แล้วครับผู้ผา เราไปดูตอนที่หูฟังแพทย์พัฒนากันแล้วดีกว่า เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าก็ส่งผลให้หูฟังแพทย์จึงมีการเปลี่ยนแปลง เป็นหูฟังอิเล็กทรอนิกส์โดยการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ผ่านสัญญาณบลูทูธเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน
หูฟังแพทย์มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีไปเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ครูคะ หนูเหมือนเห็นกล่องโฟมในโรงพยาบาลนี้มันแตกต่างกันมากเลยค่ะ บางคนถือแบบโฟมธรรมดาทั่วไป แต่บางคนถือเป็นแบบที่ทำมาจากใบไม้ มันเกิดอะไรขึ้นกับกล่องโฟมด้วยแน่ๆ
ใช่แล้วครับ น้ำเพชรรู้จักสังเกต ภูผาสามารถบอกน้ำเพชรได้ไหมว่าทำไมกล่องโฟมของแต่ละคนถึงมีความแตกต่างกัน
ได้ครับครู น้ำเพชรฟังภูผานะ อันนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกล่องโฟมไงล่ะครับ
แล้วมันเปลี่ยนอย่างไรหรอภูผาน้ำเพชรเห็นว่ามันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ
เป็นเพราะว่าในกล่องโฟมนั้นมีสารสไตรีน เป็นของเหลวคล้ายน้ำมันมักจะใช้ในการผลิตพลาสติก หากสูดดมสารระเหยจะระคายจมูกและคอ ทำให้ปวดศีรษะอ่อนเพลีย คลื่นไส้ได้ มันไม่ดีต่อร่างกายเราไงล่ะครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง น้ำเพชรเคยได้ยินมาว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้พัฒนาด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับนักเรียน แล้วนักเรียนคิดว่าบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากใบไม้ มีปัญหาและข้อจำกัดอะไรบ้างครับ ลองให้เพื่อนๆทางบ้านลองคิดตามไปดูนะครับ คิดกันออกไหมเอ่ย ข้อจำกัด ความคงทน ต่อระยะเวลาในการใช้งาน วัตถุดิบอาจไม่เพียงพอ หากผลิตเป็นจำนวนมาก ผลิตได้เฉพาะในท้องถิ่นที่มีพืชชนิดนี้
หู้มันมหัศจรรย์มากๆเลยครับ ถือว่าเป็นการลดโลกร้อนในอีกรูปแบบหนึ่ง
แต่ตอนนี้หมดเวลาสนุกแล้วสิ เรากลับห้องเรียนกันดีกว่านะครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด
เอ้ยไม่ใช่แล้วกลับมาก่อน
วันนี้สนุกมากเลยค่ะครู ได้ท่องโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย
งั้นวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เลิกเรียนได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มีการพัฒนาเทคโนโลยี เทคโนโลยีรอบตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับสาเหตุหรือปัจจัยต่างๆ ความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และสามารถวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญ และช่วยทำให้รู้เท่าทันเทคโนโลยี คาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคต รวมทั้งตระหนักถึงผลกระทบของเทคโนโลยีที่อาจเกิดขึ้นได้ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว เป็นไงกันบ้างคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบความรู้กันนะคะ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน และเวลาซิมก็ต้อง